ម្នាក់ឆ្វេងម្នាក់ស្ដាំเนาะ ដាក់ធំធំ หมด ตาแกก็ใส่ปุ๋ยเยอะ มันเลยไหม้ครับ
มันจะมวก
มันจะมวก มวกภาษาไทยแปลว่าอะไร
มันช่วง
ฮะ ความ สำลัก สำลัก
លេងដៃ
លេងដៃครับ เพิ่มเลย
លេងដៃក៏បែក
លេងដៃក៏បែកเลย รถไฟมาแล้ว สบายเลย ครับผู้ชมครับ วันนี้ก็ตามที่สัญญาไว้นะครับ ผมเคยสัญญากับท่านผู้ชมว่าวันไหนตาเงาะดำนานะครับ ผมจะมาช่วยดำนะครับ แล้วก็มาถ่ายให้ผู้ชมได้ดู สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมมาที่นาตาเงาะอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มาดูตาเงาะดำนานะครับ นี่แกดำหลายวันแล้วครับ นี่ 2-3 วันแล้ว แต่พอดีว่าผมมัวแต่ไปเที่ยวที่อื่นนะครับ ก็เลยไม่ได้มาดูนะครับ นี่ให้ดูบนคันนาของตาเงาะนะครับ วันนี้นี่ ตานี่ดำมันไงเหรอนี่ มาไปยังไง ดูนะครับ นี่ถั่วฝักยาวเต็มเลย แกใส่ร้านแล้ว เดี๋ยวก็ออกดอกแล้วอีกไม่กี่วันนะครับ นี่บนคันนา โอ้ เต็มไปหมดเลยนู่น ทางนู้นก็มีครับ เยอะแยะมากมาย ทำเป็นประจำทุกปีเลยครับตาเงาะนี่ ดูนะครับ ข้าวโพดก็มี ถั่วฝักยาวก็มี ถั่วฝักยาวเยอะเลยนี่ โอ้ ปีนี้มีแต่ถั่วฝักยาวเลย เยอะเลยครับนี่ นี่นะครับ ตาเงาะนี่เป็นคนขยันประจำ จะบอกว่าตำบลก็ไม่ใช่นะครับ นี่ประจำจังหวัดเลยมั้งนะครับ มีที่นี่ที่เดียวนะครับ อายุก็ 74-75 ปีแล้วนะครับ แกยังขยันทำงานนะครับ อยู่กับนาทั้งปีนะครับ นี่หน้าฝนก็ปลูกข้าวด้วย ปลูกถั่วฝักยาวด้วย เต็มคันนาไปหมดเลยครับนั่นนะ โอ้ แกทำได้ดีจริงๆ เลยตาเงาะนี่ นี่ครับ สวยงามครับ ถ้าถามว่าตาเงาะรวยไหม ไม่รวยหรอกครับ ทำเกษตรอย่างที่เขาบอกนั่นแหละทำเกษตรไม่มีวันรวยนะครับ แต่ถามว่าแกมั่นคงไหม มั่นคงครับ มั่นคงในด้านอาหารข้าวมีกินผักมีกิน ทุกสิ่งทุกอย่างมีกินหมดนะครับวัวควายมี นะครับแกไม่ต้องพึ่งพาใครครับขนาดอายุมากแล้วนะครับนี่ ตาเงาะ เกษตรกรตัวอย่าง เนี่ยดูแกดำนานะครับ แกดำมา2 3 4 วันประมาณไงเฮ้ยตา
5 ថ្ងៃ
4-5 วันแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเสร็จแล้วนี่เหลือแค่นี้นะครับข้างบนก็เสร็จแล้ว ข้างล่างตรงนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็เหลือนานี้นาเดียวนะครับ วันนี้ก็คงจะเป็น สุดท้ายนะครับถ้าใครอยากมาดูก็คงมาไม่ทันแล้ว ครับ ครับก็เดี๋ยวผมจะลงไปช่วย แกดำนาตามที่สัญญาไว้นะครับ เดี๋ยวดำเสร็จก็จะปิดคลิปนะครับ ที่นาเลยนะครับ วันนี้มาช่วยดำนาตะเงาะหน่อยเอาติดอันนี้ได้ตา จะไปบ้านใหญ่เคลียร์บ้านลือ
ไปเคลียร์เนื้อเมียนใด
อ้าว วันนี้ มาช่วยดำนาตะเงาะนะครับ แกดำอยู่คนเดียวผมมาตามสัญญานะครับ ที่ผมเคยสัญญาไว้ว่าตะเงาะดำนาเมื่อไหร่ผมจะมาช่วยดำ วันนี้มาแล้ว ตาดำกี่วันแล้วตา
2-3 วันแล้ว
2-3 วันแล้วมีคนมาช่วยไหม
มี
เมียน
เจ้า
เจ้า แกจะดำอย่างนี้ทุกปีนะครับตะเงาะนี่ ทุกปีนี่ดำเยอะ ปีนี้ดำเจรลาตาล
อันนี้เหรอ
จอกลือนุ่มดำติดเลย
เอ๊ะบาดำเต
อ้อยก็ใบสีถ้วยจ้ะ
อาทาเวียมบลูรู้จ้ะ
ฮะ
ไอ้ที่มัดมา
ว้าม
จะมือกัน นี่เอาไอ้ที่นี่เอ็ดอ่อนอ๋อ
นี่เนาะ เอาสีรู้จะได้เวลา
คือเกิดโอ้ย
ฮะ
เรียกกัดมาไกล
นี่เนาะ ก็เลยเอาก็ใบสีเลย
ឆ្នាំទៅអូឆ្នាំក៏លោកកាត់លពីបេដងគឺខ្លីព្រោះក្រោយគីណូនៅចាំព្រោះខែមែវខែចេត
โอ้ขวาดจากยอลตัวนี้
ไอ้ตโน
ตาได้ช่วยครับตาแกดำมือซ้าย แกก็ถูกลม
เจ้า อะไรเช็ด สู้อย่างยืงแกโกนกี้ก็
ผมดำมือขวามันต้านลม
โกนกี้ก็ เจ้าใหญ่เองจ้ะ
เคยนะ
ยอดก็เวียนบ้านเวียนอย่างเอาอยู่
นี่ ดำท่ะ
เกินโดดเจ๊โดดในหน้าตู้
นี่ เคาะ
โอ้เธอตัวเดียวมันจะรู้ จะกดบัว
นี่
บัวตะปู ก็อาทิตย์เฮ้ยปีอาทิตย์เฮ้ยงานถูกซ้อมกบฏ
กล้าก็ไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ตาไปใส่ปุ๋ยเยอะ มันเลยไหม้ครับ
มันจะมวก
มันจะมวก มวกภาษาไทยแปลว่าอะไร
เรื่องท่วม
ฮะ ความ สำลัก สำลักจะจมูก ปกตินะครับชาวนาสมัยก่อนก็จะดำช่วงนี้แหละครับ หลังจากวันเข้าพรรษาก็จะมาถอนกล้าเนาะตาเนาะ ถอนกล้าเสร็จแล้วก็ลงมือปักดำเมื่อก่อนใช้เวลาปักดำประมาณ2 เดือนเนาะตาเนาะ2 เดือนเลยครับ ตั้งแต่เข้าพรรษา
เกือบจะออก
จนถึงวันศาสตร์ใหญ่ ถึงวันเบญทม ถึงจะเสร็จ แต่ถ้าปีนี้นะ ปีนี้ถ้าดำเหมือนสมัยก่อน วันเพ็ญทมแสนดนตานี่วันที่15 ตุลานะครับ มันข้าวออกรวงแล้วตา เนาะ พูดถึงทุกวันนี้เนี่ย ปีนี้นี่ข้าวออกรวงด้วยแหละ เพราะว่าเดือนตุลาแล้ว ปกติเราก็เกี่ยวข้าวมาต้นเดือนพฤศจิกา แต่บางปีในสมัยก่อนก็จ้อตาเนาะ พอเอามือออก เขาเรียกอะไรนะ
เลงไดให้
เลงไดครับเพิ่มเลย
เลงไดก็เบก
เลงไดก็เบกเลย สมัยก่อนนะครับดำจนกว่าข้าวจะออกรวงไม่ธรรมดานะ แล้วก็กล้านี่ทนังซาซิมค่ะโอ้ยตา
ปอง
ฮะ
มันปอง
มันพอง
เป็นปอง
จนกล้ามันเป็นปองครับ เป็นปลอง กล้าเป็นปลอง ตานี่ราดอกสนาบน
เรากันเองที่เนาะ
ถอนเอง
น่ากินมารอโอย
นี่นะ ไถเอง
ปลูกเอง
ไถเอง หว่านเองโอ้หว่านกล้าเองถอนเองปลูกเองอีก จนนี้สตูรุยตานี่ก็ชบเลย
ก็เลยก็หน่อยเนาะ
เลยไม่ได้ค่ะ รุยไปไหนเนาะ
อันนี้คุณจุ๊บเจ้า กิน ทุกมือเวียมันใบก็
ทุกมือ แล้วเวียมเกิด
เกิดคือ
เนาะ
ก็นุดโมระงองเฮย ជ្រក់ឲ្យក្បែរស៊ី ผมโจมเกิดទេ
สมัยก่อนนี่ หลังจากที่เอาข้าวลงดินแล้วนะครับวัวควายกินไม่ได้นะครับ วัวควายห้ามกินเลย ถ้าวัวควายเราไปกินของคนอื่น โดนอะไรตาโดนปรับเนาะ
โดนปรับ
โดนปรับเลย แต่สมัยนี้ พากันตัดใบข้าวทิ้งครับ ตัดใบข้าวทิ้ง อย่างของตาข้างบนนี้ก็ให้วัวให้ควายกิน ให้มันกินให้มัน เกิดโอยตาให้มันเละก่อนเนาะ แล้วค่อยไปปรับปรุงเอา
ให้มันจม ให้มันกิน ยาให้มันสั้น
ให้มันสั้น
ให้มันสั้นลง นี่นะนี่ก็เราเกิดมามุน
วิธีการทุกวันก็คือ ชาวบ้านทั่วๆไปเขาก็ เอาเครื่องมาตัด ใบข้าวออกเนาะตา ตัดใบข้าว พอตัดเสร็จ
หว่านปุ๋ย
ข้าวนี่มันจะโตเร็วกว่าหญ้านะครับหลังจากเราตัด มันจะโตเร็ว ส่วนหญ้ามันก็กว่ามันจะฟื้น ข้าวเราก็โตเร็วกว่าแล้ว งามกว่าแล้ว นั่นคือวิธีการ เอาชนะวัชพืชชนิดหนึ่ง ของชาวนาในสมัยปัจจุบัน ถ้าเป็นสมัยก่อนก็ถอน นะครับ ยาฉีดฆ่าหญ้าก็ไม่มี ถอนอย่างเดียวเนาะ คนสมัยก่อนชาวนาสมัยก่อนจึงนิยม
ปุ๋ยก็ไม่มี
ดำนา
ดำเปล่าๆนั่นแหละ
ดำเปล่าๆไว้ ปุ๋ยเคมีก็ไม่มีนะครับ ถ้าหญ้าขึ้นก็ไปถอนออก เพราะฉะนั้นการดำนี่มันจะป้องกันหญ้าขึ้นเป็นอย่างดี ถ้าเป็นหวานเหมือนทุกวันนี้โอ้โหหญ้าเต็ม แต่ว่า ชาวนาทุกวันเขาก็ มีวิธีการปราบวัชพืชด้วยการ ใช้ยาฉีด นะครับ หรือว่าถ้าฉีดไม่ทัน ก็ใช้วิธีการตัด ให้มันโล่งเลย เสร็จแล้วหญ้ามันโตช้ากว่าข้าว ข้าวก็จะชนะ ใช่ไหมตา
ใช่แหละ
นี่ แล้ว ชาวบ้านทั่วๆไปเขาก็ใช้วิธีการหว่าน เป็นนาหว่านหมดแล้ว
ไปดำ
เหลือคนเดียวนี่แหละ เกิดว่าตาทำไมไม่ดำไม่หว่านกับเขา
หวานนั่นแหละแต่
หว่านด้วย
อันนี้เขาปลูกของ
อ่ะอันนี้อ๋อนานี้ที่ปลูกของไว้ ก็เลยต้องมาดำ แต่ดำทุกปีนะครับตะเงาะนี่ รถไถก็ไม่เคยใช้ ไถเองตลอด
ส่วนผานไม่มีขายแล้ว
นะ
ผานไม่มีขายแล้ว
ตัวตีนาจ้ะ
เมียนเดหมดชุดนี้หมด
นี่เนาะ
เปียกประสาทไปโอ้ยเอาเหย
ฐานคันไทยแกบอกว่าหาซื้อไม่ได้แล้วนะครับ แล้วเวลาตามันถ้ามันของตาพังแล้วตาทำไง
ก็นั่นแหละ
ฮะ
มันไม่มี
มันไม่มีก็เลิก
ก็เลิกเลย
ตอนนี้ก็ ไถไปจนกว่าผานจะพัง เพราะฉะนั้นก็ ท่านใดที่ไม่เคยเห็นวิถีชีวิตแบบนี้ก็รีบดูนะ เดี๋ยวผานพังแล้วไม่ได้ดู เฮ้ยหนู เด็กมัดกระบัดเอง
อาจ้ะ
ตาตุกน้องเลย บ๊ายบายเนี่ย มาดูไงอ๋อสั้น มันเนี้ยช่วยมันเนี้ยดำเนาะ
อืม
ดะทมทม ทำมอน ไหลเงือบ
นาเลยรู้ไม่เก่ง
ช่วยด้วยแตร ครับผู้ชมครับวันนี้ก็ตามที่สัญญาไว้นะครับ ผมเคยสัญญากับท่านผู้ชมว่าวันไหนตะเงาะ ดำนานะครับผมจะมาช่วยดำนะครับแล้วก็มาถ่ายให้ผู้ชมได้ดู วันนี้ก็มาตามสัญญาแล้ว เกือบไม่ทันนะครับวันนี้แกเสร็จแล้วนี่เสร็จวันนี้แหละ พอดีผมมัวแต่ไปเที่ยวที่อื่นนะครับเลย มาก็ตะเงาะเกือบเสร็จ เมื่อเช้ามาถ่ายตอนไถแล้วมาตาเสร็จพอดีว่าจะไล่ให้ไถใหม่แล้ว แต่สงสารตานะครับก็เลย มาถ่ายตอนดำดีกว่าครับวันนี้ก็ ฝากผู้ชมนะครับไหนๆก็เรามาทำตามสัญญาแล้วก็ฝากผู้ชมให้ช่วย ดูเยอะๆนะครับดูคลิปผมเยอะๆ ติดตามเยอะๆนะครับ ครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมแล้วก็ให้กำลังใจ YouTube ของ ลุงเยือและกับตาเงาะนะครับ
อืม
ตาปิดคลิปได้ไหมตานี่ปิดนะ
จะเจอใหญ่เจ๊
ใหญ่ตัวก็ได้ใหญ่ยานางใหญ่
ใหญ่นะ Lungyaer ฅน
ก็ฝากท่านผู้ชม ฝากท่านผู้ชมช่วยติดตามดูตาเงาะเยอะๆนะ ตาเงาะจะได้ผ่านเกณฑ์
ก็ท่าตัวกูเลยนะ
โอ้ตาเนี่ยขา
นี่จะท่าตัวเอง ก็มาหมด
เอาละครับช่วยติดตามช่วยดูเยอะๆนะครับตาเงาะจะได้ตังค์เร็วๆตอนนี้ผู้ชมก็ติดตามผ่านแล้วนะครับ ยังเหลือเวลาในการรับชมครับยังไม่ถึงยังเหลืออีกเยอะเลย เพราะฉะนั้นก็ช่วยดูเยอะๆนะครับจะได้ผ่านไวๆนะครับ จะได้เอาตังค์มาช่วยตาเนาะตาเนาะ
อืม
ครับสำหรับวันนี้ก็ ขอจบคลิปนี้นะครับไว้แต่เพียงเท่านี้ขอให้ผู้ชมทุกท่านนะครับ มีแต่ความโชคดี นะครับ มีความสุขทั้งกายและใจ ปรารถนาสิ่งใดที่ดีที่งามขอให้ได้สมดังความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะครับเดินทางใกล้ๆขอได้รับความปลอดภัยนะ ขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับผู้ชมก็พาดู สวนตะเงาะต่อนะครับ นี่นะครับตะเงาะนี่เป็นคนขยัน ประจำ จะบอกว่าตำบลก็ไม่ใช่นะครับประจำจังหวัดเลยมั้งนะครับ มีที่นี่ที่เดียวนะครับ อายุก็ 74-75 ปีแล้วนะครับแกยัง ขยันทำงานนะครับ